เรามีปัญญาหรือมีผู้ที่จะสอนบอกเรา ให้เกิดปัญญา เราก็จะพ้นทุกข์ได้ เห็นธรรมหรือบรรลุธรรมก็ได้ หรือเรามีทรัพย์สินสิ่งของ ที่มันสูญหายไป นะเหมือนกับมี เศรษฐี เมือง สาวัตถีคนหนึ่ง เป็นเศรษฐีรวยสี่สิบโกฏถ้าสมัยนี้ก็คงจะเป็นแสนล้านนะ สมัยก่อนก็ เป็นพัน เป็นพันพันล้านสมัยนี้คงเป็นแสนล้านนั่นแหละ เศรษฐีมหาเศรษฐี แต่ว่า ด้วยบุญด้วยกรรมเนาะ ทองที่เขามีอยู่เนี่ยมันกลายเป็นถ่านไปได้ มันเป็นไปได้ยังไง ในเรื่องของกรรมเหมือนกัน เรื่องของบุญของคนที่จะมารับ ส่วนบุญนี้ถ้าเป็นทองอยู่อย่างเดียวเศรษฐีก็มีความสุข ก็ไม่ได้คิดอะไร เออ จะมีลูกชายอยู่ก็จะแต่งงานก็ต้องหา ลูกเศรษฐีด้วยกันที่จะมาแต่งงาน เพื่อจะได้เพิ่มพูนทรัพย์สมบัติแสนล้านเป็นหลายแสนล้านขึ้นไปนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นสิ ทรัพย์สินเงินทองทองคำกลายเป็นถ่านไปหมดอะ เราคิดดูที่ว่าเป็นเงินแสนล้าน เผลอแป๊บเดียวเงินแสนล้านมันหายวับไปกับตา กลายเป็นถ่านไปแล้ว อืม เหมือนคนปัจจุบันเนาะ มีแสนล้านอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ในตลาดหุ้นอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็เงินมันก็ ค่าเงินมันหายไปเลยหุ้นตกไปหมดเลยจะทำใจได้ไหม หมดเนื้อหมดตัว เศรษฐีนี่ก็เหมือนกันหมดเนื้อหมดตัวแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดว่าคงจะเป็นโรคซึมเศร้าแต่ละ ซูบผอมมาก แต่คราวนี้ก็ยังมีเพื่อนดีเห็นไหมการคบกับบัณฑิต กับสหายที่เป็นบัณฑิต เป็นนักปราชญ์ถึงคราวที่เพื่อนมีทุกข์ก็มาเยี่ยมมาเยียนกันนะ มาเยี่ยมกันนะก็ถามสาเหตุของความสุขความทุกข์ เศรษฐีก็เล่าให้ฟังแล้วว่า ทองคำที่มีอยู่กับเราเนี่ยเป็นแสนล้านกลายเป็นถ่านไปหมด เพื่อนของเศรษฐีคนนี้ก็มีปัญญา ว่าคงจะเกิดจาก สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นแน่เลยนะ คงมีปัญญาคงจะรู้จากอุบายวิธีก็บอกว่า ให้เอา ถ่านเนี่ยนะไปวางขาย ที่ ตามริมถนนในตลาด นะทำทีหรือทำมาหนึ่งว่าเรานำสินค้าออกมาขายอะ นำมาขายนำถ่านมาขาย ถ้ามีคนพูดว่า ท่านเอา มาขายเนี่ยซึ่งมีคนอื่นเขาขายผ้าขายน้ำมันขายน้ำผึ้งขายอ้อย แต่ท่านกลับเอา ถ่านมาขายเนี่ยก็ปล่อยไปปล่อยเขาไป แต่ถ้าเกิดมีคนมาพูดว่าเออมีคนก็เอาของมาขายมากมาย แต่ท่านนี่แปลกนะ ท่านกลับเอาเงินเอาทองมานั่งขายเนี่ย ถ้ามีคนพูดอย่างนี้นะท่านจงไป สู่ขอนางคนนี้มาเป็นสะใภ้เลยนะ แล้วก็มอบ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่เธอเลยนะ ท่านจงเลี้ยงชีวิตอยู่กับเธอนั่นแหละ เอานี้ มันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เหมือนกัน คราวนี้ก็มีผู้หญิงที่สวยสดงดงามคนหนึ่งมีบารมีแต่รูปร่างที่ค่อนข้างผอมหน่อย จึงเรียกว่ากีสาโคตมี ก็เดินไปทำธุระในตลาดนั่นแหละ เห็นเศรษฐีคนนี้ก็นางก็ต้องรู้จักนะเป็นเศรษฐีในเมือง สาวัตถีก็นึกประหลาดใจเลยเป็นเศรษฐีเนี่ย ทำไม คนอื่นก็ ขายผ้าขายน้ำมันนี่แต่ทำไมคุณพ่อเนี่ยเอาเงินเอาทองมาขายอ่ะ เศรษฐีบอกเงินทองที่ไหนแล้วไม่หนู เออ ก็พ่อ ที่นั่งนี่ไงเป็นเป็นทองทั้งนั้นแหละ นางก็กอบขึ้นมาเต็มมือเศรษฐีดู พอนางกอบขึ้นมา เศรษฐีเห็นเป็นถ่าน ถ่านนั้นกลับกลายเป็นทองทันที เอาละ เศรษฐีแล้วรู้จักละ สอบถามที่อยู่สถานที่อยู่นะคูนางละ อันนี้ก็ไปสู่ขอเลย ให้มาแต่งงานกับลูกชายเรียกว่าเอาเอาหามงคล มอบทรัพย์สมบัติให้เป็นแสนล้านให้แก่นางเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้นก็ทรัพย์สินเงินทอง ที่เป็นถ่านก็กลับมาเป็นทองเหมือนเดิมวันนี้โดยบารมีเหมือนกันนะ โดยบารมีของภิกษุณีกิสาโคตมีพระอรหันตเจ้า แม้ว่ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ตอนนั้นแต่บารมีท่านถึงพระอรหันต์นะ ทำบุญทำทานมามาก สิ่งที่เป็นทองเก่าเป็นถ่าน ท่านจับขึ้นมาใหม่กลายเป็น ทองคำ ถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่า คนเราคงได้ยินคำที่ว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ใช่ไหม คนทำธุรกิจ จากธุรกิจที่ไม่ดีแต่ว่าถ้าคนมีบุญมา เขาจับอะไรอาชีพอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดแหละ นะมัน มีบุญบารมี ยังได้เห็นได้ชัดนะ คุณบุญบารมีเอา จะไปทำค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง อืม นึกว่า มีของตกจากมือหยิบของขึ้นมาก็ยังรวยได้ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด เป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นแสนล้านก็มีอย่างนี้แหละ เพราะอะไรบารมีเขาทำมาเนาะ ไม่มีบารมีก็ไม่มีใครที่จะ มา support สนับสนุนอย่างนั้นนะ คราวนี้เมื่อนางนี่ก็แต่งงานเลย ก็มีความสุขไหมมีเงินเป็นแสนล้านนั่นนะ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ในชีวิตนี้ฉันก็จะสบายสักที ใช่ไหม แต่งงานกับ ลูกเศรษฐีด้วย โอ้ นางมีความรัก อันนี้ก็มีลูกชายดิ มีลูกชายเกิดมาคนหนึ่ง แต่ว่าด้วยวิบากกรรม ก็ได้ ซึ่งจะต้องมาพบกับความทุกข์ความพลัดพรากจากกันไป หรือถ้าพลิกสถานการณ์นี้ได้ก็จะเป็นบุญก็ได้ แต่ในเบื้องต้นมันไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ นางอยู่ร่วมกับสามีแล้วมีบุตรคนหนึ่งแล้ว อยู่ในวัยเดินได้แล้วเนี่ย เกิดความตายก็มาถึง บุตรของนางเกิดเสียชีวิตไป โอ้ ความทุกข์ความท่วมท้นในใจ จะมีขนาดไหน แสดงท่านสมาธิท่านต้องแรง แรงกล้ามาก ใช่ไหม สมาธิของผู้ที่จะบรรลุพระอรหันต์ในสมาธิต้อง แนบแน่นมาก เวลามีอารมณ์ก็ต้องมากกับคนอื่นเนี่ย เป็นทุกข์มากลำบากมาก ไม่ยอมที่จะเผาศพลูกชาย ต้องฟื้นให้ได้ มีความมุ่งมั่นว่าลูกของฉันต้องฟื้นไม่ตาย นี่มีกำลังจิตกำลังใจอย่างนั้นนะ ก็พยายาม ที่จะต้องพยายาม หาคนมารักษา อืม คราวนี้อุบาสกเห็น นางนี่ผิดทุกข์มากอย่างนั้นนะ ก็คงจะรักษาไม่ได้จึงแนะนำนางว่า เออ ฉันเนี่ยนะก็ไม่รู้จักจะรักษาลูกของเธอได้ยังไง แต่ พระพุทธเจ้า พระสมณโคดมนั้นน่ะ ขณะนี้ประทับอยู่ณวัดวิหารเชตวันนะ พระองค์รู้จักยา ที่จะรักษาลูกของเธอได้ โอ้ กำลังใจก็มาเต็มร้อย ลูกของฉันจะหายได้ มีความหวัง คนมีความหวังเนี่ย ไม่เป็นโรคซึมเศร้าแล้ว ถ้าหมดหวังเนี่ยโรคซึมเศร้าจะมา โรคไบโพล่าก็จะ เกิดขึ้นก็ได้ อันนี้นางก็เลยต้อง รีบไปกราบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูเป็นอาจารย์ผู้สอนของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย สอนธรรมะตอนนี้ว่า คนเราเกิดมาก็ต้องตาย แต่พ้นจากความตายไปได้ เออ นางกิสาโคตมีนี่ก็คงไม่ฟัง เพราะอะไร เพราะนางต้องการให้ลูก ฟื้นมาจากความตาย พระเจ้าก็จะต้องออกอุบายว่าเอาอย่างนั้น เธอนะ ไปหาพันพันผักกาดนะ จากบ้านที่ไม่มีคนตายมาก่อนเลยนะ เอามาปรุงเป็นตัวยา ต่อบ้านที่ไม่มีใครตายเลยนะ บ้านนั้นก็เป็นเป็นร้อยปีด้วยนะ คราวนี้นางก็มีกำลังใจอุ้มลูกไปเรื่อยไป ไปบ้านนั้นไปบ้านนี้ไปบ้านนี้ไปบ้านนั้น เอาหมดเป็นวันไปหลายๆวันไป โอ้ ไม่มีบ้านที่ไม่มีใครตายเลย บ้านที่อยู่มาร้อยปีอ่ะ มีคนตายทุกคน บางคนก็แม่ก็เพิ่งตายไป พ่อตายไป ลูกตายไป นางก็ค่อยๆได้สติมาทีละน้อยน่ะ จะติดมาทีละน้อยว่าคนมันก็ตายกันอย่างนั้นนะนะ ในที่สุดแล้วก็ วางลูกเอาไว้ในป่ากลับมาหาพระพุทธเจ้าใหม่ เพราะไม่สามารถจะหาไม่เป็นประกาศจากเรือนที่ไม่อยู่ร้อยปีที่ไม่มีคนตายได้ คราวนี้แหละ นางเริ่มจะ บรรเทาเบาบางลงไปแล้ว จากความ ท้องฟ้าที่มันมืดแต่มันใกล้สว่าง นางเริ่มจะได้แสงสว่าง จะเริ่มรุ่งอรุณขึ้นมาแล้วนะ พระพุทธเจ้าก็ได้เทศสอนว่าความตายนี่เป็นธรรมดา เป็นคู่กันกับสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ยของมัจจุราชนะ มัจจุราชนี่ย่อมจะฉุดฆ่าสัตว์ทั้งหมดเนี่ย ไป ลงมหาสมุทรหมดสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ต้องลงมหาสมุทรตายหมด ไม่มีใครที่จะพ้นได้ คราวนี้ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย จิตใจของนางก็สว่างขึ้นเหมือนพระอาทิตย์ เริ่มสว่างในโสพระโสดาบันเนี่ยเพราะ ไปที่ไหนก็ตายกันหมดอีก ไม่มีใครพ้นจากความตายไปได้ยอมรับความจริงว่าทุกชีวิตต้องตาย ในโสดาบัน ปัญญาเกิด ในความทุกข์อย่างมาก กับ ความสุขจากการเห็นธรรมก็มาปรากฏขึ้น นางก็เห็นแล้วว่าชีวิตมันไร้สาระซะแล้ว มีทรัพย์สินเงินทองเป็นแสนล้าน มีความสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ชีวิตจะต้องตาย เหมือนกับลูกของเราที่ตายไปเราก็ต้องตาย แล้วจะมีประโยชน์อะไร ที่จะมารักษาทรัพย์เป็นแสนล้านในเมื่อจะต้อง พลัดพรากจากกันไป ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แบบนี้ นางจึงขอมาบวช บวชแล้วก็เป็นพระเถรีสิ ทำความสะอาดลงอุโบสถ ในบางครั้งเห็นแสงประทีปแล้วมาจุดอยู่กับลูกโพลงขึ้น แล้วก็หลีลงสลับกันไป อันนี้กรรมฐานนะ ภิกษุณีเนี่ยถึงเอาประทีปที่เป็นอารมณ์และกรรมฐานว่าสัตว์โลกก็เหมือนกันนะ ก็เหมือนกับแสงของประทีปเนี่ยเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปพูดถึงพระนิพพานอ่ะ ไม่เป็นอย่างนั้นไม่เกิดไม่ดับ พระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ที่กุฏิทรงทราบด้วยญาณว่า นางเนี่ยภิกษุณีกำลังยืนเพ่ง อารมณ์ประทีปอยู่เป็นอารมณ์กรรมฐานแผ่รัศมีไป องค์แผ่บารมีไปก็ปรากฏอยู่ข้างหน้า องค์ไม่ต้องไปเองอะ แผ่บารมีไปก็เหมือนกับปรากฏ เป็นรูปพระพุทธเจ้าสอน นางเลย ก็บอกว่าอันนี้เป็นธรรมดานะเกสาโคตมี สัตว์ทั้งหลาย ย่อมเกิดและดับไปเหมือนเปลวประทีปนี้แหละ แต่ถึงพระนิพพานแล้วไม่ปรากฏอย่างนั้น ความเป็นอยู่ไม่เพียงชั่วขณะเดียวของผู้เห็นพระนิพพานน่ะ ย่อมประเสริฐกว่าความตั้งอยู่เป็นร้อยปี ของผู้ที่ไม่เห็นพระนิพพาน เห็นพระนิพพานนะครับเห็นความว่างที่บริสุทธิ์ พระเจ้าเทศจบนางสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยเนี่ย แล้วก็เคร่งครัดซะด้วยใช้บริขารใช้สอยประหยัด มีผ้าไตรจีวรกสีพันปอนเศร้าหมอง จึงเป็นเลิศกับภิกษุณีทั้งหลายในด้าน ครองจีวรที่เศร้าหมอง จากผู้ที่ทุกข์ทรมานใจ เพราะความพลัดพรากจากของรัก พลิกกับสถานการณ์มาเป็นผู้ที่มีปัญญา เพียงชั่ว ขณะเดียวได้ยังไง หนึ่งก็เรื่องของบุญวาสนาบารมี ที่ทำมาแล้ว ในชาติปางก่อนมีทานมีศีลมีภาวนามาแล้ว ถึงจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้เห็นไหม อย่างเราสมัยนี้เราก็พูดว่าเอ๊ะคนนี้ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำธุรกิจทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขึ้นมาประสบความสำเร็จ ขึ้นมาทุกอย่างเลย มีปัญญามีบุญบารมีเสริมขึ้นมาก็เป็นอย่างนั้น จึงมาอุปมาอุปไมยมาจับถ่านก็เป็นทองได้ ให้เราเห็นเนี่ย แล้วก็พบกับ บัณฑิต มีคนแนะนำต้องมีความเพียรพยายามไม่ย่อท้อ ถ้าย่อท้อแต่แรกว่าตายก็ตายตายก็เผาไป ก็ไม่พ้นจากความเศร้าโศกเสียใจไปอันนั้นเป็นธรรมดาอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าไปก็ได้ แต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้น คิดว่าต้องฟื้นให้ได้ นี่บารมีนั่นของบารมีนะกำลังสมาธิปัญญาในระดับหนึ่ง จนเป็นผู้ที่มีคนมาแนะนำ จงมีพบพระพุทธเจ้า ถ้าไม่พบพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้รู้ธรรมเห็นธรรมละ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมครั้งแรกพระโสดาบันฟังธรรมครั้งที่สองสำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่บารมีเต็มแล้วเหมือนพระอาทิตย์รุ่งอรุณนะ เห็นแสงสว่างของธรรมะ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องสร้างสมก่อน อบรมจิตของเราซะก่อนในชาตินี้ทำให้มากเถอะ แม้จะประสบกับความทุกข์ยังไงก็ พยายามให้มีปัญญายอมรับความจริง เพื่อจะรักษาจิตของเราได้ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นจะรู้ธรรมเห็นธรรม แต่ความทุกข์มันก็น้อยลงไปน้อยลงไป ในวันหนึ่งเราก็อาจจะ ประสบความสำเร็จ ในการปฏิบัติจนรู้ธรรมเห็นธรรมอย่างนี้ได้ ก็ขอให้พวกเรานั้นได้ตั้งใจ พิจารณาถึงชีวิตที่มัน เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเราไม่ประมาท เห็นว่าคนเราไม่แน่นอนหรอก พวกเรามีอายุขนาดนี้ก็อาจจะโชคดีเนาะ เออถ้าเราทราบข่าวอ่านข่าวบางทีเด็กเจ็ดขวบแปดขวบ จมน้ำตายไปก็มี เสียชีวิตแต่อยู่ในท้องก็มีแต่พวกเราก็มียืนยาวปัจจุบันแสดงมีบุญบรระดับนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไม่ประมาทต้องขวนขวาย ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน พึ่งตัวเองให้มันได้ สร้างสติปัญญาให้ได้มุ่งมั่น สิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ ในการศึกษา เราตั้งใจจะเรียนในวิชาที่เรารักเราชอบ เราก็ต้องทำให้ได้ เราไม่ท้อแท้เราไม่หวั่นไหวมุ่งมั่นในที่สุดก็ต้องประสบความสำเร็จ ถ้าเรามีความเพียร ทั้งทางการศึกษาทั้งทาง ธรรมะ การการทั้งหลาย ประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้นอ่ะ ขอให้ทำให้เชี่ยวชาญให้ชำนาญในอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็จะมีปัญญาได้ พอบารมีเราเต็มแล้วเราก็จะรู้เห็นได้เหมือนกับ ท่าน นะ ภิกษุณีกิสาโคตมีเถระพระอรหันตเจ้า เห็นไหมผู้ชายผู้หญิงเหรอ ผู้ชายไม่บรรลุก็จำนวนมากอันนี้เป็นผู้หญิงไหมท่านไม่เป็นหญิงเป็นชายแล้วเป็นพระอรหันต์ จิตใจว่างบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่เวียนว่ายตายเกิด ขอให้พวกเราทุกท่าน ด้วยบุญบารมีนะของ ท่านภิกษุณีกิสาโคตมีพระอรหันตเจ้าขอให้พวกเราเจริญรุ่งเรือง ในการศึกษา ในหน้าที่การงานในการปฏิบัติทั่วกันทุกๆท่านเจริญพร